แมนยูเอาจริงเตรียมทุ่มเงินมหาศาลล่าเฟเดริโก บัลเบเด้มิดฟิลด์ตัวเก่งของมาดริด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาให้ความสนใจในตัวเฟเดริโก บัลเบเด้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยของเรอัลมาดริดอย่างจริงจังอีกครั้งโดยพร้อมจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงนักเตะรายนี้มาเสริมทัพตามการรายงานของฟิชาเคสกองกลางในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ได้กลายเป็นเสาหลักคนสำคัญของเรอัลมาดริดซึ่งผลงานอันโดดเด่นทำให้ปีศาจแดงหวังจะสร้างความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนที่เคยทำสำเร็จกับการคว้าตัวกาเซมิโร่เมื่อสามฤดูกาลที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตระหนักดีถึงการเจรจาคว้าตัวบัลเบเด้เป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่งเนื่องจากเขาเป็นกำลังสำคัญของเรอัลมาดริดแต่พวกเขากำลังจับตาความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและเชื่อว่าสัญญาณเล็กน้อยจากตัวนักเตะเองอาจเปิดประตูสู่การเจรจาได้ซึ่งคาดว่าเดี๋ยวนี้อาจมีมูลค่าสูงเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรสำหรับปีศาจแดงต้องการตัวบัลเบเด้อย่างมากเนื่องจากมองว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงแดนกลางที่ยังมีปัญหาขาดความคงเส้นคงวาในพรีเมียร์ลีกคุณสมบัติเด่นของเขาทั้งการวิ่งขึ้นวิ่งลงพลังงานที่ไม่มีหมดและความสามารถในการทะลุทะลวงแนวรับทำให้เขาเป็นเป้าหมายสำคัญลำดับแรกอย่างไรก็ตามสถานการณ์แตกต่างจากกรณีของกาเซมิโร่อย่างชัดเจนเนื่องจากบัลเบเด้ยังอายุน้อยและเป็นส่วนสำคัญในแผนงานระยะยาวของสโมสรและมาดริดก็ได้รับการทราบถึงความสนใจจากสโมสรในอังกฤษแล้วแต่ยืนยันว่าบัลเบเด้เป็นผู้เล่นที่แตะต้องไม่ได้แหล่งข่าวภายในของมาดริดยืนยันว่าสโมสรไม่มีความตั้งใจจะเปิดการเจรจาใดๆแต่ต้องการการหลีกเลี่ยงการซ้ำรอยเสียกาเซมิโร่ออกไปอย่างไม่คาดคิดดังนั้นข้อเสนอใดๆที่ยื่นเข้ามาจะต้องเป็นตัวเลขที่สูงเกินกว่าสถิติเดิมๆอย่างมากขณะที่บัลเบเด้เลือกจะรักษาความเงียบและมุ่งมั่นไปที่ผลงานในสนามโดยการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับการยืนกรานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและความมั่นคงของมาดริดในการรั้งผู้เล่นคนสำคัญรายนี้เอาไว้